YimYamFamily
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ หนูยิ้มหนูแย้มนะคะ มาป้อนอาหารสัตว์นะคะที่ในห้างนะคะ
มันจับได้ไหม
จับได้นะ เหมือนเป็นหนูใช่ไหมคะ ยิ้มแย้มใช่หนูไหมมันกินไหมคะ
พี่เขาบอกว่าหนู
เอาเป็นหนู
หนูตัวใหญ่
เอาอะไรป้อนนะแครอทเหรอแงมแงมแงมกินใหญ่เลย กินใหญ่เลยแม่มัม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  โอ้ยหนูแย้มหนูแย้มโอ้สงสารดูสิ หมดแล้ว กินเก่งมากเลยหมดแล้ว หนูยิ้ม อุ้ยดูหนูยิ้มจับวิ่งจะลุดจะลุดเลยอ่ะ วิ่งไปเลยน่ารักมากดูสิดูสิดูสิ อุ้ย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 ดูสิลุกขึ้นมาเลยอ่ะ ยืนสองขาเลย น่ารักมาก ยิ้มกำลังป้อนเลยค่ะโอ้โหรูปหนูยิ้มเต็มเลย โอ้
กินเก่งมาก
เดินลืมกินเก่งมากเลยดูสิ อุ้ยนี่จับเลยเหรอ อู้ แย้มก็จับเหรออุ้ยน่ารักว่าเหมือนกระต่ายเลยเนาะ โอ้โห เอ้ยของหนูยิ้มยังเหลืออยู่เลยตัวไหนจะกินตัวไหนจะกินตัวนี้จะกินเหรอ
ตัวนี้ชอบ
เอ้ยตัวนั้นชอบ แงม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 ใหญ่เลย ดูหนูแย้มไปจับไปตรงนู้นน่ะ
ตัวนี้
โอ้ยตัวนี้น่ารักดูสิ ตัวนี้น่ารักมาก เอ้ย น่ารักมากเลยไอ้ไปสิ อันนี้ก็น่ารักดูสิ ยิ้มจะให้ตัวไหน
ตัวนี้ไม่กินเลยเหรอ
อ๋อตัวนี้ไม่กินเลยเหรอน่าจะอิ่มหรือเปล่ากินไหมกิน อยากเรียนอะไร เอ้ยเอ้ยตัวนี้กินเก่งมาก
ชอบตัวสีน้ำตาล
ใช่แสนรู้มากเลย
อุ้ยตัวนี้ก็
อ่ะตัวนี้ก็น่ารัก มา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 โอ้โหตัวสีดำให้กินครบทุกตัวไหม โอ้ดูดิดูดิฟันฟันเหมือนกระต่ายเลย ฟันเหมือนกระต่ายเลย ไอ้ตัวนี้ตัวนี้อีกตัวนี้น่าน่ารัก งาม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 อุ้ยลุมลุม ลุมหนูยิ้มหนูแย้มเลยโดนลุมเลย ลุมเลยลุมผักของหนูยิ้มหนูแย้มเลยค่ะ หมดแล้วโอ้ยอร่อยอร่อยเลยต่อไปเราจะมาป้อนนมปลานะคะ อุ้ยมันดูดไหมมันน่าจะอิ่มแล้วหรือเปล่า ดูดใจเลย โอ้โห ยิ้มมันดูยอมไหม เอาไปจุ่มก่อนนี่ไงนี่ไงตัวนี้ไงตัวนี้ไง โอ้ ดูกันทั้งสองตัวเลย แย้มตัวไหนตัวไหนตัวไหน โอ้มีหลายตัวมากเลยดูสิ หลายตัวมาก แย้มตัวไหนตัวเดิมหรอ มันน่าจะอิ่มแล้วหรือเปล่ามันไม่ค่อยจะดูดละ อ๋อตัวนี้กินอยู่ ตัวไหนตัวไหนลองหาดู มีหลายตัวเลยโอ้ดูดิดูดของน้องเต็มไปหมดเลยไม่มีแล้วมั้งมีแต่น้ำเปล่าแล้วเหลือแต่น้ำเปล่าเปล่าอ่ะ สีมันต้องเข้มๆอะค่ะ มันเหมือนแบบมันดูดน้ำเข้าไปเฉยๆอ่ะดูดูเห็นไหมน้องมาใหม่เนี่ยมันลุ่มดูดของน้องเต็มไปหมดเลย ไปเดี๋ยวเราเอาขนมไปคืนค่ะ เย้